มาดูท่านผู้ชม
จอยแล้วก็ก้อนถาไว้ พอบ่
ไปเฮ็ดไปหาเฮ็ดมาทางไหนอีกเหรอ
หามาแต่บ้านหวยม่วง
แต่ละมื้อย่างจุดขาลาก
สบายดีเด้
ไปหาแต่ละเฮ็ด
อ
เนาะ โพดโพ
วันนี้เฮ็ดตาบของงามงาม
อันนั้นคือเห็ดตาบเห็ดปวกตาบเด้อพี่น้องเห็ดปวกตาบ
เฮ็ดตาบโคน
เห็ดตาบพอกมันสิมีอันพอกดำพอกขาวอีกนะ
อืมเขาได้เฮ็ดปวก
เออ
ไปหุ่งเอาลงวันนึงนี่
เดี๋ยวเฮ็ดตาบขาว
เฮ็ดปวกหน่อยนะ
โอ้ย
โอ้ยได้ก็ได้รถเออได้
ห่างกันไปหามาเดี๋ยวนี้
เขา
ไปหอบ
คือบ่เห็นเห็ดปวกเห็ดละ
อัน
ไปล่ำหัวแดงคือเว้นเห็นเฮ็ดปวก
โงก เออ เขาทราบเห็ดปวกออกอีกแล้วพี่น้อง
กินข้าวแล้วสิไปเท่านั้น
ถามว่าเห็นในใสเห็นในเฟซ
<laughs>
เออ
สิตายน้ำโทรศัพท์แล้วบ่พักแล้วพ่อเฮ้ยหมู่เอาลงบ่ไป
กำลังว่าอันมื้ออื่นนี่สิบ่ไปว่าก็ยายรุ่นว่า
เฮาก็ว่า
เห็ดละโงกนะมันกะ ก็ออกอยู่หัดมันใกล้สิเบิดแล้วล่ะ
เอามาพี่แม่
มันจะไกล
เพราะว่าเห็ดปวกออกอีกแล้ว
ว่าสิเศร้าเมื่อยอยู่
มาดเห็ดไข่ก็ได้
มีแต่ดอกงามๆเบิ่งแหน่
นะ
อันนี้น่าจอดรถเข้าไปอัน
เขาก็ได้ดอกเดียวเมื่อเช้า
เหี่ยว ในแค่เทียงแม่บักใจเห็นดิ
เห็ดละโงกเหลืองนะจ๊ะ
เฮ้ยเฮาออกมาบ่ทัน
นี่นี่ อันนี้จะเป็นเห็ด
บ่เก็บให้พรเขาเก็บนั่นนี่แหละเห็ดละโงกเหลือง
เฮ็ดตาบขาว
ข้อยก็เห็น ข้อยนึกว่าเขาเก็บเห็ดพอบัดเคลียร์ไปเคลียร์มาเห็นไข่เห็ดละโงก อันนี้เห็ดตาบขาวพี่น้องตระกูลเห็ดปวกออกจอมโพน
เอาออกที่แม่อันนั้นก็
อันนี้ เห็ดตาบพอก ถ้าดอกใหญ่อีหลีนี่
ต้มไปทง
ใหญ่
ซ้ำกระต่ายเนาะแต่สมัยแต่กี้เรายัง
ไว้แกง
อืม
เคยได้
กับดอกเถาแน่นมแน่เศษน่าได้กินนี่ยายรุ่น
แกงน้ำไม่ไล่เฮ้ย
แกงเส้นไม้
แกงน้ำไม่ไล่ใส่เห็ดพอเฮ้ยตัวนี้บ่ใส่
โอ้ย ไปบอกแล้วนะ
หุงแล้ว
กำลังเตรียมอาหารเที่ยง
มาเด้อกินแกงหน่อไม้ไล่
ติงซับออกมาอีกว่าสิแกงตัวนี้
ใส่เห็ดเพาะ
เต็มหมอว่าใหญ่
มาว่าจะโตไปต้มตัวนั้น
ใส่พางบัก
เองก็เอาไว้ตัวนี้ คือว่าสิบ่แกงลายมันยังแซ่บ
เอาหน่อไม้ไล่มาใส่
เฮาไปหา
อืม
ไปเบิ่งคลิปหน่อไม้ไล่เด้อจ้าอยู่สองสวรรค์
โปรโมท
เออไปหาหน่อไม้ไล่อีกแล้วบ่
แกงหน่อไม้ไล่ใส่เห็ดนะจ๊ะ
เห็ดพร้อมเช้าในทันเดล่า
มื้ออื่นนี่ว่าสิงดบ่ไปหาเห็ดปวดขา
ไปคือเก่า
เออ เขาเจ้าพัดซ่าว่าเห็ดปวกออกอีกแล้ว
เฮ็ดปวกดอกดำๆ
มื้อน่ะข้อยก็ได้หั้นได้สองดอกเขาน่ะได้ห้าดอกหั้นบ่หลาย
เขาเลาะลำหัวแดงคือบ่มีแต่บ่ทันพ้นบ่
โอ้ยคันมันมีก็เห็นแล้วมื้อนี้เราไปแล้วบ่ได้มีเห็น
เออว่าไปตายเฮ็ดปวกออกเลยบ่เห็นเฮ็ดปวก
มันอาจสิออกเทิงนี้ก็จัก
ออกแต่มองออกเดี๋ยวมันออกหลายๆก่อนเขาเก็บหลายๆก่อนจักสิไป
ตักน้ำมาใส่นะ
จะพักผ่อน
มันบ่มีหลายจักเทื่อดอกเฮ็ดน่ะแต่พุ่น
เนาะ บ่ได้พักผ่อนยังได้ไปพักผ่อนอันไปดำนาซอยลูกน้อง เขาว่าสิต้มเป็ดสู่กินเดี๋ยวสิไปเบิ่งก่อน
ไปไปจอบ
ไม่ใหญ่เราไปเสียหญ้าดอกกระเจียว
คันบ่ได้กินต้มเป็ดก็สิมากินแกงหน่อไม้นี่ล่ะ
เอาเฟืองไปใช้จะบาท
เอาต้มเป็ดไหมเด้อคันข้าวต้ม
เขาตัวบ่จักมื้อนี้ก็ลมลมพี่น้องสองมื้อเลยลมอากาศค่อนข้างหนาวสวัสดีท่านผู้ชมเห็นบ่คุณยายเข้าสวนแต่เช้าอันนั้นคือคุณยายเด้อพี่น้องบ่าวหมีมาถามน้องทำมื้อเช้าว่าคุณยายไปไสว่าบ่จักมาถามแม่น้องเหมยว่าหั่นน่ะสงสัยเข้าสวนว่าซั่นสวนดอกกระเจียวอันนี้จนเที่ยงแล้วยังบ่เห็นออกไปกินข้าวอยู่อันนี้บ่แม่นว่าใส่แล้วเด้อพี่น้องเราเฮ็ดเองเรามีไฟบ่ทำอันนี้ใส่ไฟเพราะยันงัวเข้าเบิ่งแหน่อันที่เป็นแปลนแล้วซับหญ้าเนี่ยหญ้ากองอยู่นี่แล้วซับหญ้าดอกกระเจียวหลายคนบอกว่าดอกกระเจียวนี่สับหญ้าแล้วก็เอาปุ๋ยใส่เพิ่นว่าพี่น้องมื้อนี้คุณยายเรียบหญ้ามันเริ่มขึ้นก็บ่หลายดอกเป็นหญ้านิดหน่อยอันนี้สวนดอกกระเจียวปลูกห้าคู่หกคู่เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแถวปลูกปีแรกมันก็สิบ่หลายเพราะว่ามันก็ต้นเดียวสองต้นเพราะว่าหักหัวมันปลูกเนาะถ้าสองสามปีไปนะหัวมันสิหลายมันก็สิแตกกอใหญ่ออกดอกหลายเขาเจ้าว่าดอกกระเจียวพันธุ์เพชรน้ำผึ้งถั่วดินก็ใกล้แล้วใกล้สิได้ขุดแล้วเขาเจ้าสิได้ขุดช่วงห่อข้าวประดับดินเนาะเดือนเก้าสวนอ้อยอ้อยก็งามเลยพี่น้องเพราะว่ายายรุ่นแล้วสับหญ้าออกแล้วเสียหญ้าออกแล้วแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกเนาะมื้อนี้แล้วใส่ปุ๋ยคอกแล้วมันเขียวขึ้นแป๊บเดียวท่วมหัวแล้วตอนนั้นยังบ่ทันงามปานนี้เด้ปีนี้ก็ซ้ำสิขายเนาะ อันนี้คือต้นดอกกระเจียวนะจ๊ะ อันนี้มัน นี่ เนาะ ปลูกว่างส่วงแดดแดด แปลนเอิดเติดหญ้าเส้นหนึ่งก็บ่มี
อืม คุณโค้นแล้วอ่างมันบ่ออกแน่แล้วคือคือเขาพังน้ำเลย มันพังแล้วก็พอมันบ่ออก
เอายายคือขุดต้นมัน
ทุบเอาลงใหม่ก็วะ
มันสูงบ่
มันแต่ยังอ่างกระกาย หัว
แปลว่ามัน ดินมันเจือลงเหลือแต่หัวเนาะ
เห็น อืม ครั้งนึงมันก็เป็นเกาะแล้วเลยอะ
คุณยายสรุปแล้วคุณยายขุดปลูกใหม่
ยายสิปลูกยายสิเอา ใส่ปุ๋ยไว้ ของอ่างง้อยง้อยเหรอ
เนี่ย แล้ว
เห็นก็หัวมัน
แล้วขุดออกแล้วขุดขุมแล้วปลูกใหม่ แล้วมันอ่าใส่คูแล้วมันขึ้นโคนเราอะ
มันขึ้นโคนไว้มันบ่ออกเกาะแล้วเลย
ถามว่ามันขึ้นโคนคืออะไร มันแป่นหัวมันอะ นี่ ตัวอย่างนี่
อืม ของอ่างบ่มีงอกายงามงาม
นี่ ฝนตกแล้วดินมันถลายออกเบิดแล้วมันเหลือแต่หัวโคโลยนี่ เห็นหอดรากมันเนี่ย แล้วมันบ่ค่อยแตกกกแตกกอคุณยายว่า
อืมจะโกงฟังลงเหรอ
ยายเลยคุยขุดใหม่
มันบ่ตายแล้ว
ผังใหม่
มันอ่านหัวคือ
เบิ่งแน่
มันบ่ถึง
นี่ คือจังซี่ พอเฮ็ดเป็นคู่แล้วที่นี่ ฝนตกมาแล้วดินมันถลายออกเบิด มันก็สิเหลือแต่หัวมันจังซี่เนาะ นี่ มันกำลังแตกตัวนี้นะมันบ่ได้แยกหัวเนาะ มันเป็น เป็นหวีเลย
มันไม่อยากออกขอ
มันก็เลยแตกกอนี่สามสี่
ทำไมเอา
คุณยายก็เลยขุดออกแล้วก็ผังใหม่
ออก ง่าย คนจะเหงาว่าโอ้
มันเห็นแต่หัวเนาะ
ก็ใช่คุยได้แต่ว่า
เขาเอิ้นว่ามันขึ้นโคน
อืม อืมอืมมันก็ออก
มันบ่เหี่ยวบ่ยายสมพอจังว่าหักเบิด
บ่
เนี่ยมันก็เหี่ยวบ่ละซะ
บ่เหี่ยวกันก้นกวาง บ่ตายบ่
บ่ตายดอกแต่มันเหี่ยวแล้วนี่ เข้าสวนแต่เช้านึกว่าไปไส บ่ซับหญ้า เข้าสวนนั่นเข้าสวนนี่ แต่ว่าถั่วดินก็ปลูกธรรมศาสตร์เดี๋ยวบ่ได้ซับหญ้าซับหยังปลูกรอบเดียวคือจบ รอแต่ขุดหัว อืม กระเจียว ปลูกซ้ำนี่พี่น้อง อันนี้ก็เบิดจักร้อยนี่ซื้อหัวมันมา หกร้อยเจ็ดร้อยบาท ดอกกระเจียวเพชรน้ำผึ้ง กินดิบก็ได้เขาเจ้าว่า อันนี้ก็ปลูกปีแรกปีแรกพี่น้องปลูกทดลอง เพราะว่ามันก็ยังบ่ทันออกดอกดอกมันทั้งกับบ่ทันแตกกกแตกกอ เขาเจ้าปลูกปีแรกนี่บ่ปานใดบ่ค่อยออกดอก ปีที่สองกับปีที่สามพู้นเขาเจ้าว่า เพราะมันแตกกอแล้วดอกมันก็สิออกหลายเนาะ อันนี้ก็ปลูกทดลอง ปีหน้าอาจสิขยายพันธุ์มัน ปลูกหลายกว่าเก่า ปลูกแค่นี้ นี่เขตเขตนี่ นี่ ซุมื้อดอกกระเจียวป่าก็หากินยากแล้ว แถวบ้านบ่มีบ่มีเด้ ยากกว่าสิเห็นดอกหนึ่ง สมัยแต่ยังน้อยก็หลายอยู่ นี่ อันนี้ก็แม่นเนี่ย หกเจ็ดคูเริ่มแปลนแล้ว คุณยายเข้าสวนได้แปลนสวนนั่น ฝั่งนี้ก็จะเป็นถั่วดิน กำลังสิเป็นหัว สวน ถั่วดินก็งามอยู่ เพิ่นปลูก รู้สึกว่าสิสามปีแล้วเนาะยายรุ่นปลูก แล้วก็ปลูกซุปีเด้ ปลูกตรงนี้ แต่ยามแล้งแล้วก็ปลูกในไร่นาปลูกทดลองปีนี้ รู้สึกว่าได้ผลตอบรับดีเนาะ ปลูกถั่วดินสองไร่ได้หลายกระสอบอยู่ เพิ่นขายก็ได้เงินหลายพันอยู่ ขายกิโลละสี่สิบบาท ปีหน้าเพิ่นสิปลูกหลายกว่าเก่า อันนี้คือถั่วดินนะจ๊ะ ปลูกในไร่นามันง่ายกว่าหน้าแล้งน่ะ เราบ่ต้องเฮ็ดคูเฮ็ดร่อง ไถแล้วก็เหน็บเมล็ดมันลงไป แล้วก็ปล่อยน้ำเข้าบ่ต้องหด ปล่อยเข้าอาทิตย์ละเทื่อ ดูแลง่ายอยู่ บาดเป็นหัวสิรกแล้วก็ปล่อยน้ำเข้าแล้วก็จั่งรกอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็แม่นเด้อพี่น้อง กระเจียว ไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิไปหากินข้าวเนาะ อยู่เถียงเจแหล่ ขอบคุณทุกกำลังใจ
ได้แล้วเฮ้ย
ไปแล้วสบายดี
เข้าแล้วครับ
ยายรุ่นได้กำลังสิแกงเฮ็ดนะแกงหน่อไม้ ออกไปกินข้าวคุณยายมันเที่ยงแล้ว เที่ยงเลยยังไม่ได้ออกจากสวน หูบ่นี่ ถุงหมากแล้วเราก็เอาเข้ามานำกับขวดน้ำเกิบอ้อย อ้อยโซนนี่สิงามแน่ แต่ว่าโซนทางนั้นก็ขึ้นซ่าเนาะ มองงามมองมองงาม แล้วแต่ดิน มีเครือมันแก้วพร้อมเด้นี่โซนทางนี้บาง ทั้งฝุ่นละงาม มักอือยายรุ่นเนี่ย สะอ่อนดอกมันพี่น้อง เอาไปแกงใส่หน่อไม้เนาะแซ่บเด้อพี่น้อง ดอกมักอือนี่ หรือเอาไปลวกก็แซ่บ แต่บ่เห็นเป็นหมาก มักแตง อ๋อ นี่มักแตงเพิ่นก็มีอยู่นี่ มักแตงสุก ยังบ่ทันสุกอยู่ ยังแข็ง แตงปุ่มนี่หวานเด้ หน่วยน้อยๆนี่ นี่มักแตงหน่วยน้อยนี่ เก็บก่อน จักมักแตงเป็นจักหน่วย